ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Auto Review วันนี้ผมมาจะพาเพื่อนๆมารู้จักและทำความเข้าใจกับหนึ่งในอาวุธยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่สุดที่กองทัพไทยได้เลือกใช้ในปี 2025 ซึ่งก็คือขีปนาวุธต่อสู้เรือผิวน้ำ RBS-15 จากประเทศสวีเดนหลายคนอาจจะเคยได้ยินชื่อมาบ้างแล้ว แต่บางคนอาจยังไม่รู้ว่าทำไมขีปนาวุธรุ่นนี้ถึงได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติและที่สำคัญทำไมกองทัพไทยถึงเลือกใช้ในยุคปัจจุบัน วันนี้ผมมาจะมารีวิวแบบละเอียดทั้งสมรรถนะ ความสามารถทางเทคนิคการใช้งานจริงในสภาพภูมิศาสตร์ของไทย รวมถึงเรื่องราคาที่หลายคนสงสัย ว่าคุ้มค่ากับการลงทุนมากน้อยแค่ไหน ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่า RBS-15 หรือชื่อเต็มคือ Robotic Booster System 15 พัฒนาขึ้นโดยบริษัท Saab Bofors Dynamics จากประเทศสวีเดนเริ่มเข้าประจำการครั้งแรกตั้งแต่ช่วงปี 1985 แต่มีการปรับปรุงพัฒนาอย่างต่อเนื่อง จนในปัจจุบันปี 2025 ที่กองทัพไทยนำเข้ามาใช้งานถือว่าเป็นรุ่นที่มีสมรรถนะสูงสุดแล้ว สามารถตอบโจทย์การป้องกันทางทะเลได้อย่างครอบคลุมและทันสมัยมาก RBS-15 จัดอยู่ในกลุ่มขีปนาวุธต่อต้านเรือผิวน้ำแบบยิงจากระยะไกล มีพิสัยการยิงไกลสุดประมาณ 300-350 กิโลเมตร แล้วแต่รุ่นที่ใช้งานสำหรับกองทัพไทยนั้นมีรายงานว่าได้รับรุ่น RBS-15 Mk3 ซึ่งเป็นรุ่นที่มีความทันสมัยและมีระบบนำวิถีขั้นสูง สามารถยิงจากทั้งเรือรบเครื่องบินและแท่นยิงภาคพื้นดินได้ทำให้มีความยืดหยุ่นสูงในการใช้งานนี่คือหนึ่งในจุดแข็งที่ทำให้ประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมถึงประเทศไทยเองเลือกใช้งาน ในด้านสมรรถนะขีปนาวุธรุ่นนี้ใช้ระบบนำวิถีแบบ Inertial Navigation ร่วมกับ GPS และยังมีเรดาร์แบบ Active Radar Homing ในขั้นตอนสุดท้ายขององค์การเข้าหาเป้าหมาย ซึ่งทำให้มีความแม่นยำสูงมากสามารถเจาะจงเข้าโจมตีเป้าหมายเรือผิวน้ำได้ แม้ในสภาวะที่มีการก่อกวนสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์หรือสภาพแวดล้อมที่ซับซ้อนเช่นบริเวณที่มีเกาะแก่งหรือภูมิประเทศทางทะเลที่ยุ่งยาก นอกจากนี้ยังมีระบบ ECCM หรือ Electronic Counter Countermeasure ที่ออกแบบมาเพื่อรับมือกับการรบกวนจากศัตรูโดยเฉพาะ สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือหัวรบของ RBS-15 มีน้ำหนักประมาณ 200 กิโลกรัม เป็นแบบ High Explosive Blast and Fragmentation สามารถสร้างความเสียหายร้ายแรงต่อเรือรบขนาดใหญ่ได้ภายในนัดเดียว เรียกได้ว่าถ้าหากโดนเป้าหมายจริงๆ เรือผิวน้ำขนาดกลางถึงใหญ่แทบจะหมดสภาพการรบในทันที จุดนี้เองที่ทำให้หลายกองทัพมองว่า RBS-15 เป็นขีปนาวุธที่คุ้มค่าและน่าลงทุน เมื่อพูดถึงบริบทของประเทศไทยปี 2025 นี้ถือว่าเป็นช่วงที่กองทัพเรือไทยให้ความสำคัญกับการป้องกันน่านน้ำมากขึ้น โดยเฉพาะในอ่าวไทยและทะเลอันดามันที่มีความสำคัญทั้งทางเศรษฐกิจและยุทธศาสตร์ การมีขีปนาวุธต่อต้านเรือที่ทันสมัยอย่าง RBS-15 ทำให้ไทยสามารถป้องปรามภัยคุกคามได้ดียิ่งขึ้น อีกทั้งยังช่วยเสริมสร้างความมั่นใจในเสถียรภาพของภูมิภาค เพราะการมีอาวุธที่มีพิสัยการยิงไกลและแม่นยำ หมายถึงศัตรูจะต้องคิดหนักก่อนที่จะเข้ามารุกราน ในด้านการใช้งานจริงขีปนาวุธ RBS-15 สามารถติดตั้งได้กับเรือฟริเกต เรือคอร์เวตรวมถึงแท่นยิงบนบกกองทัพไทยเองก็มีการบูรณาการเข้ากับระบบป้องกันทางเรือที่มีอยู่แล้วทำให้เกิดความคล่องตัวสูงในการปฏิบัติการ นอกจากนี้ยังสามารถใช้ร่วมกับระบบเรดาร์ของเรือรบและศูนย์บัญชาการได้อย่างไร้รอยต่อ ทำให้การตอบสนองต่อสถานการณ์ฉุกเฉินทำได้อย่างรวดเร็ว พูดถึงเรื่องราคาหลายคนคงสงสัยว่าขีปนาวุธสมรรถนะสูงแบบนี้มีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ ข้อมูลที่เปิดเผยในปี 2025 ระบุว่าราคาต่อ 1 ลูกของ RBS-15 อยู่ที่ราวๆ 1.6 ถึง 2 ล้านเหรียญสหรัฐหรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 55-70 ล้านบาทต่อ 1 ลูกทั้งนี้ขึ้นอยู่กับสัญญาการจัดซื้อและอุปกรณ์เสริมที่มาพร้อมกัน หากรวมระบบแท่นยิงและอุปกรณ์ควบคุมทั้งหมดแล้ว ราคา 1 ชุดอาจอยู่ที่หลักพันล้านบาท แต่ถ้าเทียบกับสมรรถนะและความสามารถที่ได้รับ ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าเมื่อมองในมุมมองขององค์การป้องกันประเทศ เพราะสามารถยืดอายุการใช้งานได้นานกว่า 20 ปี เมื่อเปรียบเทียบกับขีปนาวุธต่อต้านเรือรุ่นอื่น ๆ ที่ใช้ในภูมิภาคเช่น Exocet ของฝรั่งเศสหรือ Harpoon ของสหรัฐอเมริกาจะพบว่า RBS-15 มีจุดเด่นในเรื่องความยืดหยุ่นและพิสัยการยิงที่มากกว่า อีกทั้งราคายังไม่สูงจนเกินไปเมื่อเทียบกับสมรรถนะ การที่กองทัพไทยเลือก RBS-15 จึงเป็นการวางหมากเชิงยุทธศาสตร์ที่ชาญฉลาด เพราะสามารถสร้างความสมดุลระหว่างต้นทุนและศักยภาพทางการรบ อีกจุดหนึ่งที่หลายคนไม่ค่อยพูดถึงคือการบำรุงรักษา ขีปนาวุธ RBS-15 ออกแบบมาให้มีความสะดวกในการดูแล สามารถจัดเก็บในโกดังได้ยาวนานโดยไม่ต้องถอดชิ้นส่วนบ่อยๆ ทำให้ลดค่าใช้จ่ายระยะยาวซึ่งถือว่าเป็นข้อดีที่หลายประเทศชอบ เพราะการมีอาวุธที่ใช้งานง่ายบำรุงรักษาต่ำและเชื่อถือได้ย่อมสร้างความมั่นใจให้กับกองทัพ ในภาพรวมถ้าให้ผมสรุปสั้นๆว่า RBS-15 คุ้มค่าแค่ไหนสำหรับประเทศไทยในปี 2025 คำตอบคือคุ้มค่าอย่างยิ่งเพราะไม่เพียงแต่เสริมสร้างกำลังรบให้กับกองทัพเรือไทย แต่ยังเป็นการสร้างภาพลักษณ์ด้านความมั่นคงของประเทศในสายตานานาชาติด้วย การมีขีปนาวุธต่อต้านเรือที่ทันสมัยทำให้ไทยก้าวขึ้นมาอยู่ในระดับแนวหน้าของอาเซียนในด้านเทคโนโลยีทางทหาร และนี่ก็คือการรีวิวเชิงลึกเกี่ยวกับ RBS-15 ขีปนาวุธสมรรถนะสูงจากสวีเดนที่กองทัพไทยเลือกใช้ในปี 2025 หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้เพื่อนๆเข้าใจมากขึ้นว่าเบื้องหลังการตัดสินใจลงทุนด้านอาวุธยุทโธปกรณ์นั้น ไม่ได้มองเพียงแค่ราคาแต่ยังมองถึงความคุ้มค่าในระยะยาว ความสามารถในการป้องกันประเทศและบทบาทของไทยในภูมิภาค